ใจนั่นแหละมันทุกข์มันสุข ใครเป็นสุขล่ะเดี๋ยวนี้ ใครดีใครไม่ดีก็ดูสิ ไม่ใช่ข้าวของเงินทองดี ไม่ใช่ข้าวของเงินทองสุข ไม่ใช่ข้าวของเงินทองทุกข์ เราก็ดูสิ ตึกร้านอาคารมันสุขมันทุกข์เหรอ มันก็ไม่ใช่ ใจนั่นแหละมันทุกข์ ใจนั่นแหละมันสุข สุขเพราะเหตุใด สุขเพราะใจสงบ ทุกข์เพราะเหตุใด ทุกข์เพราะใจไม่สงบ มันไปก่อกรรมก่อเวรไม่หมดสักที กรรมเก่าก็ไม่หมด กรรมใหม่ก็เติมเรื่อยเข้าไป มันจะหมดได้เหรอ หยุดเสียทีสิกรรมน่ะ อย่าไปยึดเอากรรมสิ ยึดเอาอันใดมันก็เป็นกรรมอันนั้น วางให้หมด ปล่อยให้หมด ละให้หมด ให้เหลือแต่พุทโธ ผู้รู้อันเดียวเท่านั้น